ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันเป็นคลิปที่2นะคะ คลิปที่2นะคะ วันนี้อากาศหนาวเย็นมากนะคะ ใส่เสื้อมามากมายหลายตัวนะคะ แต่ก็ต้องถอดออกนะคะ เพราะสายๆมาก็อุ่นๆขึ้น วันนี้วรดาก็จะมาพบกับพ่อแม่พี่น้อง2คลิปนะคะ คลิปที่1ผ่านไปแล้วเป็นผ้าพันคอเล็กนะคะ คลิปนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ตัวนี้สวยงามมากนะคลุมไหล่แบบนี้นะคะ ถ้าอากาศหนาวๆเราไม่มีเสื้อแขนยาวแล้วก็ผ้าคลุมไหล่แบบนี้มาใส่นะคะ ผ้าคลุมไหล่ตัวนี้ผืนหนึ่ง900 บาทนะคะ แต่เรายังจัดโปรช่วงนี้อยู่นะคะ580นะคะ หากท่านอยากได้ผืนกับวรดานี่ก็ ว่างนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ว่างนะคะ580เท่านั้นจัดโปรให้ท่านช่วงนี้เลยนะคะ จัดโปรในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เราก็ยังจัดโปรแบ่งปันให้ท่านนะคะ ไม่มีที่ไหนขายได้นะคะ ราคานี้สินค้าของเราโอเคนะคะ เราจัดโปรแบ่งปันท่าน580เท่านั้น กติกาของเราเช่นเคย โอนเงินก่อนเท่านั้น เราไม่มีนโยบายเก็บปลายทางนะคะพ่อแม่พี่น้องคะขอย้ำแล้วย้ำอีกเรียนแล้วเรียนอีก รับรองสินค้าของเราตรงหน้าปกเป๊ะเป๊ะนะคะ แล้วก็คลิปนี้วรดาจะมาแบ่งปันเป็นเสื้อผ้าคามนะคะ ของผู้หญิงและของผู้ชายรวมกันนะคะ เราจะลดราคาให้ท่านสุดๆเลยนะคะ เพราะสินค้าจะเหลือเป็นบางตัวบางเบอร์นะคะ เพราะสินค้าขายไปทุกวัน แล้วจะมาสตาร์ทให้ท่านตัวนี้นะคะ อก 44 ใส่ได้ 44 ถึง 46 แขนกระดิ่งสวยงามนะคะ เป็นผ้าคามแท้สกลนคร ราคาเต็มตัวนี้ 1,600 นะคะ เป็นอัดกาวอย่างดี แต่วรดาจัดโปรแบ่งปันท่านเพียง 1,200 บาท จัดโปรสุดๆ เป็นผ้าคามเนื้อนิ่มนะคะ นิ่มมากผ้าคามสีตะกอ เราแบ่งปันให้ท่านพิเศษ 1,200 บาทนะคะ พิเศษให้เลย 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ โอเค ตัวแรกสตาร์ทผ่านไปนะคะ รู้สึกมีคนเปิดเพลงดังมากแล้วนะคะ เราก็ต้องรีบ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้อก 46 นะคะ สวยงามแบ่งปันให้ท่านนะคะ วรดาจะติด number ไว้ทุกอันแล้วนะคะนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ จัดโปร 44 ใส่ได้ถึง 46 ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาจัดโปรให้ท่าน 1,200 บาทเช่นกัน ปกติ 1,600 1,500 1,400 เต็มที่ แต่ขายหน้าไลฟ์เราเพียง 1,200 บาท ท่านใดสนใจทัก สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย ผ้าตัวนี้อัดกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านไม่ต้องไปอัดกาวอีกสวยใส่สบายเนื้อนุ่มๆอุ่นๆเลยนะคะ 1,200 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเป็นแขนแยกแขนกระดิ่งแยกนะคะ ตัวนี้แขนกระดิ่งแยกนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้แขนกระดิ่งแยกเหมือนกันนะคะ อก 44 นะคะ ตัวนี้ลายหัวใจงามนะคะ ดูตัดลายแบ่งฉลุออกมา สวยอก 44 แบ่งปันท่านได้นะคะ 44 กว่าก็ใส่ได้เราแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะ ในราคา 1,200 บาท ราคาเต็ม 1,600 บาท จัดโปร โอนเงินก่อนเท่านั้นค่าส่งของเรา 50 บาทต่อ 1 รอบนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกไม่มี เล็ดลอด เราจะไม่มีการ ยัดสินค้าที่ไม่ใช่ไปให้ท่านแน่นอน เราขายตรงหน้าปกด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเรานะคะ ราคา 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ วรดาเหลือผ้านี้นะคะ คลุมไหล่ตัวนี้ อันนี้อก 44 นะคะ จริงๆ ตัวนี้ต้องขาย 1,800 1,600 แต่วรดาก็อยากมาแบ่งปันให้ท่านนะคะ เป็นผ้าฝ้ายย้อมคราม แต่ตัวนี้เนื้อหนาหน่อยนะคะ เป็นแขนแยกกระดิ่งเหมือนกัน เราก็แบ่งปันให้ท่าน 1,200 บาทนะคะ จริงๆ ตัวนี้เขาขายเต็มที่อยู่ 1,500 นะคะ แต่เราให้ท่าน 1,200 บาท ให้สินค้าหมุนเวียนเร็วๆๆนะคะ เราจะเอาสินค้าเข้ามาใหม่ตลอดเวลา 1,200 แล้วเราก็มาตัวนี้นะคะ อันนี้อก 46 อก 46 นะคะ ติดเบอร์ไว้ อ๋อ อันนี้ 42 นะคะ ลายนี้ 42 แบ่งปันให้ท่านสุดๆ 42 ใส่ได้ถึง 44 นะคะ เราก็ให้ท่านนะคะ 1,200 บาท number 5 หากท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ รีบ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 แบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ 1,200 บาท ท่านใดสนใจทักมาเลย สินค้าเรามีจริงพร้อมขาย สวยค่ะ ผ้าคราม ผ้าครามแท้ ผ้าเข็นมือ เนื้อหนา แต่ซักไปยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ ผ้าตัวนี้ยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ 1,200 บาทเท่านั้นเองนะคะ เรามาตัวนี้นะคะ ต่อตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้วรดาตัดเสื้อตัวนี้มา 4 ตัวนะคะ ผ้าอันเดียวกันขายไปหมดแล้วนะคะ ขอเรียนให้ท่านขายไปหมดแล้วเหลือตัวเดียวอก 46 นะคะ ใส่สบาย วรดาก็จัดโปรให้ท่าน 1,200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีผ้าเลยนะคะ ตอนนี้ผ้าตัวนี้ไม่มีสักผืนที่จะมาตัดนะคะ เพราะสินค้าของเราบางครั้งก็หมด บางครั้งก็ตัดไม่ทันนะคะ แต่ผ้าตัวนี้ไม่มีเลยนะคะ ในร้านก็ไม่มีกับแม่กี่ทอก็ไม่มี เหลือตัวเดียวอก 46 แล้วก็ยังขายแบ่งปันท่าน 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาท กระเป๋าใหญ่ใส่สบายกว้างนะคะ ใส่โทรศัพท์ก็ได้ใส่เงินก็ได้โอเคสุดยอดนะคะโอเค อันนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าคามสีตะกอ คอบัวมนนะคะใส่กระเป๋าล้วงใส่โทรศัพท์ได้ แล้วก็ขายแบ่งปันท่านเหมือนกันนะคะ 1,200 บาท เพราะจริงๆ เสื้อตัวนี้ต้องขายเต็มที่อยู่ 1,300 เพราะราคา 1,800 สินค้าของเราแต่ละตัวไม่เหมือนกัน ผ้าของเราแต่ละตัวต้นทุนไม่เหมือนกัน แต่เราก็มาเฉลี่ยแบ่งปันท่านนะคะ ราคาเดียวกัน 1,200 บาท number 7 นะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักเลย วันนี้เรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรามีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆๆนะคะ ราคา 1,200 บาทนะคะ โอเค ตัวนี้ก็สุดพิเศษนะคะ ผ้าเม็ดละ 400 เลยนะคะ ผ้าสีล้วนแต่โตอก 46 วรดาก็แบ่งปันให้ท่านในช่วงเทศกาลปีใหม่ 1,200 บาทเช่นกัน ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าหมดแล้วหมดเลย ต้องรอรอบหน้าสินค้าสวยดีสีล้วนใส่งามมากนะคะ วรดาก็ยกให้ท่าน 1,200 บาท number 8 เนาะ number 8 number 8 จัดโปรให้ท่าน 1,200 บาทพิเศษสุดๆเลยนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้ ท่านอยากได้ตัวไหนแบบไหนทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้ก็มายังสวยเหมือนเดิมนะคะอก 46 คอจีนนะคะตัดมารอบที่แล้วนะคะแต่มันไม่ตรงอกนะคะบางคนก็ชอบอกนี้บางคนก็ชอบอกเล็กแต่ลายนี้แบบประมาณนี้คนเรามันชอบไม่เหมือนกันเนาะแต่วรดาก็ยังจัดโปรให้ท่านสุดๆ 1,200 บาทอก 46 หากท่านใดสนใจรับเลยนะคะไม่ขาดทุนแน่นอนไม่ขาดทุนแน่นอนเพราะผ้าอย่างดีผ้าสีตะกอเราก็มาจัดแบ่งปันให้ท่าน 1,200 บาทนะคะท่านใดสนใจรีบทักทายกันเข้ามาได้เลยเด้อทักทายเข้ามาได้สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ดั้งเดิมของเราขายอยู่แล้วนะคะยิ่งไม่พอขายปกติตัวนี้ขาย 1,900 1,600 แต่เรายังจัดโปรให้ท่านอยู่ 1,300 บาทเหลือตัวเดียวนะคะมีตัวเดียวนะคะอก 42 นะคะตัวนี้อก 42 เท่ากับวรดาใส่จะใหญ่นิดนึงใส่สบายสบายเลยนะคะก็ยังให้ท่านราคาเดิม 1,300 บาท number 10 นะคะท่านใดสนใจรีบทักทายกันเข้ามาวันนี้เราจัดโปรสุดๆ 1,300 บาทนะคะ เรายังมีตัวเคยเอามาจัดโปรอันนี้เป็นเสื้อสวลีของผู้ชายนะคะอันนี้เบอร์ M นะคะเบอร์ M ถ้าเป็นผู้ชายตัวเล็กๆนะคะใส่ได้อันนี้วรดาบอกเรียนลูกค้าเลยจะเลิกเอาของผู้ชายเข้ามาจะขายแต่ของผู้หญิงวรดาขายขาดทุนนะคะตัวนี้ 1,500 นะคะหากท่านใดมีผู้ชายตัวเล็กนะคะอก 40 หรือ 38 ใส่ได้นะคะตัวนี้เราแบ่งปันท่าน 1,500 บาทไม่ได้ต้นทุนแต่อยากขายให้มันหมดเป็นล็อตเป็นล็อตไปเนาะเราก็พิเศษให้ท่าน 1,500 บาทเชิญนะคะอัดกาวอย่างดี ไปตัด ร้าน สูทเต็มตัวแต่ค่าตัดก็ 1,500 แล้วนะคะแต่อันนี้เป็นช่างประจำร้านเราตัดก็เลยขายแบ่งปันท่าน 1,500 บาทเพราะว่าช่างท่านมีธุระไปที่อื่นเราก็เลยแบบว่าจะไม่ตัดของผู้ชายมาอีกจะเอาแต่ของผู้หญิงมันขายเร็วกว่านะคะเราก็ไม่ต้องนอนต้นทุนขายพิเศษ 1,500 นะคะ 1,500 บาท แล้ววรดายังมีเสื้อตัวโปตัวนี้ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของนะคะ อันนี้อก 40 เท่าวรดาใส่ไม่อัดกาวใส่สบายราคาเสื้อตัวนี้ 1,400 นะคะแต่ช่วงนี้วรดาจัดโปรอยู่900 บาทนะคะมีตัวเดียวหมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยวรดาก็จะยังไม่ตัดมาอีกนะคะช่วงนี้เพราะ งานของเราบางครั้งก็เอางานไหนที่ขายเร็วกว่าก็จะตัดมานะคะ900 บาทนะคะ number 11 หากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายสินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนนะคะ900 บาทเท่านั้นนะคะ โอเควันนี้เราก็แบ่งปันท่านหลายอันหลายอย่างนะคะที่ลดราคานะคะเนี่ยอย่างผ้าคลุมไหล่เนี่ยท่านอยากได้ผ้าคลุมไหล่ก็ดูใน EP ในคลิปมีทุกคลิปนะคะแล้วก็จัดโปรเพียง 580 นะคะ สินค้าผ้าจิตรกรเนื้อดีเนื้องามนะคะ วันนี้มีสินค้างามๆนำเสนอให้ท่านไปเลย หากท่านอยากได้อะไรก็ทักทายแอดไลน์เบอร์โทรมา 0985142596 แอดไลน์มาได้นะคะ แล้วก็พูดคุยกับวรดาผ้าครามนะคะ พูดคุยก่อนท่านแคปแล้วส่งมา เพราะวรดาก็จะตรวจก่อนนะคะ ว่าสินค้าหน้าร้านมีไหมนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าท่านจะได้สินค้าไม่ตรงปกตรงปกแน่นอนแล้วสวยด้วยผ้าของวรดารับรองการันตี เป็นผ้าใหม่ทุกชิ้นทุกอันที่ตัดเข้ามาในร้านนะคะ เราขายกำไรน้อยแต่เราขายเอาคุณภาพนะคะ ที่เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วนะคะ วรดาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาเหมือนเดิมโอนเงินก่อนเท่านั้น ไม่มีนโยบายเก็บปลายทางค่าส่ง 50 บาทเท่านั้นนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะ ที่เข้ามาซื้อมาชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และดูโฆษณาให้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาค่ะ